การดูแลรักษาแมวที่เป็นเอดส์ ถ้าแมวเป็นเอดส์ภูมิคุ้มกันของแมวก็จะบกพร่องแบบเดียวกับที่เกิดในคน การดูแลแมวที่เป็นเอดส์จะมุ่งเน้นไปที่การไม่ให้มีโรคแทรกซ้อน ซึ่งก็มักจะมีคำแนะนำให้กับเจ้าของแมว ดูแลแมวที่เป็นเอดส์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ยาเมื่อมีการติดเชื้อ รักษาโรคไปตามอาการ 2. ให้ของเหลวและสารอิเล็กโทรไลต์เพื่อลดการอ่อนเพลียของแมว 3. ควบคุมระวังแมลงและปรสิต 4. ให้ยาเพิ่มภูมิคุ้มกัน หรืออาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน 5. ให้ยาต้านการอักเสบเมื่อมีการอักเสบ และ 6. ให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการกับแมว และหากคุณต้องการอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันให้กับแมวที่คุณรัก ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นเสริมอาหารสำหรับภูมิคุ้มกันที่ใช้ด้วยกันได้ทั้งคนและสัตว์ สนใจสั่งซื้อคลิกซื้อได้ในเว็บไซต์นี้นะครับ